เห็นว่าทางพี่มาร์กอะค่ะมีการโพสต์
ครับ
Facebook ถึงกรณีปัญหาของคุณศรีสุวรรณแล้วก็ทิดไพรวัลย์ซึ่งมีวาทะกันเนี่ยพี่มาร์กมอง
ครับ
ยังไงกับเรื่องนี้มีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะ
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ออกจะเริ่มไร้สาระนะเพราะว่าวันนี้นะมหาไพรวัลย์ก็สึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ในช่วงที่มหาเป็นพระก็นะครับก็ถือเป็นอะไรเป็นบุคคลสาธารณะใช่ไหมครับ ก็อาจจะมีทั้งคนเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ท่านมหาไพรวัลย์ทำนะครับ แต่วันนี้นะครับมันท่านสึกมาแล้วอ่ะมาเป็นคนธรรมดาแล้วฉะนั้นก็ควรจะมีชีวิตส่วนตัว มันควรที่จะเลิกไปก้าวก่ายหรือไปยุ่งอะไรเขาแล้วใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่ายังจะไปพาดพิงไปตาม แซะไปตามอะไรเขาเรื่องนี้มันไม่ใช่นะ คืออย่างนี้ดูพี่มาร์กเองไหมว่าถ้าเป็นข้าราชการหรือเป็นนักการเมืองเนี่ยเราเป็นบุคคลสาธารณะเราก็วิจารณ์ได้ครับแต่ถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลใช่ไหมที่เราไม่ควรที่จะไป วิพากษ์วิจารณ์ถ้าเกิดเขาทำผิดกฎหมายก็ให้บ้านเมืองจัดการเข้าไปแต่ว่าเราเป็นคนธรรมดาเราควรจะต้องเคารพสิทธิ์ครับวันนี้คุณบอกว่าคุณเป็น คนที่อะไรนะนายกอะไรนะสมาคมองค์พิทักษ์รัฐธรรมนูญอะไรเงี้ย แต่วันนี้คุณกำลังทำผิดรัฐธรรมนูญ เพราะคุณไปละเมิดสิทธิชาวบ้านเขาเป็นประชาชนธรรมดาเขาจะไปรับงานแสดง หรือเขาจะไปรับอะไรก็ได้วันนี้เขาไม่ใช่พระแล้วเขาเป็นฆราวาส 100% ดังนั้นเขาจึงมีสิทธิ์อันชอบธรรมที่ไม่ว่าใครก็ไม่ควรจะไปก้าวก่ายกับชีวิตส่วนตัว นั้นผมก็เลยว่าไม่จบไม่สิ้นแล้วเราเผอิญคลิกเข้าไปดูเห็นโดยบังเอิญเห็นภาพนี้แล้วก็มีคนโต้เถียงกันนะ เฮ้ยเขาไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้นะมันก็เป็นเรื่องของเขาดิเขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายนี่เขาจะรับงานแสดงเขาจะไปดูแลแม่ไม่ดูแลแม่ก็ได้แล้วยิ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดใช่ไหม มันไม่มีโรงพยาบาลไหนให้ไปนอนเฝ้าหรอกใช่ไหมก็ต้องคนก็ต้อง เว้นระยะห่างใช่ไหมผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มเยอะแล้วก็เลยอยากจะเถียงแทนว่างั้นเถอะ
เห็นแบบว่าก็จะมีเรื่องตั้งแต่ก่อนที่จะสึกก่อนที่จะลาสิกขามาเป็นลักษณะเนี้ยมาโดยตลอดจนถึงพอ
เรา
สึกมาเป็นฆราวาสแล้วอ่ะก็ ยังมีกระแสในลักษณะนี้ตามมาอีกเนี้ยค่ะทางพี่มาคิดว่าการที่ คุณไพรวัลย์เนี่ยสึกออกมาแล้วเนี่ยทิดไพรวัลย์เนี่ย สามารถสึกออกมาแล้วก็คือสามารถใช้ชีวิตต่างๆได้เป็นปกติเหมือนคนทั่วไปตาม ที่รัฐธรรมนูญให้สิทธิ์ใช่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับนะ คือเราต้องแยกกันนะครับนะคือบอกว่าบุคคลสาธารณะใช่ไหมครับข้าราชการ นะข้าราชการการเมืองใช่ไหมครับคนพวกนี้นะหรือว่าดาราเนี่ยครับนั่นถือเป็นบุคคลสาธารณะเพราะว่า บางคนข้าราชการก็กินเงินเดือนภาษี ดารานี่ก็เป็นคนขายความนิยมใช่ไหมครับฉะนั้น ก็เป็นที่สามารถชักนำผู้คน แต่ว่าให้ อะไรนะ ขอให้ตามได้ใช่ไหมท่านมหาเนี่ยตอนเป็นพระเนี่ยโอเคก็เป็นประเด็นทางสังคมแล้วท่านก็รู้สึกว่าโอเคในเมื่อมันเป็นปัญหาแล้วท่านก็สึกให้ซึ่งผมว่ามันดีกว่าพระอีกมากมายที่ว่าบางทีไม่ยอมสึกนะมีประเด็นกันเยอะแยะก็ยังดื้อดึงนะแต่ท่านก็โอเคอะถ้ามันเรื่องมากหรือว่ามันมีปัญหาท่านก็ยอมสึก ก็มาใช้ชีวิตกับฆราวาสใช่ไหมทีนี้พอท่านมาใช้เป็นชีวิตกับฆราวาสมันก็ควรจะจบ เพราะท่านก็สึกแล้วนี่จะเอาอะไรกับท่านอีกใช่ไหมครับ พอเขามาเป็นฆราวาสแล้วก็ยังมาวิพากษ์วิจารณ์ทีนี้คนที่เป็นฆราวาสเนี่ยมันก็ต้องทำมาหากินนะ ใช่ไหมท่านจะไปท่านเพอท่านเป็นคนมีชื่อเสียงไปแล้วแต่ว่า
อืม
แต่คนเราเนี่ยนะเมื่อสึกมามีชื่อเสียงเขาก็ต้องทำมาหากินเหมือนกันนะใช่ไหมมันก็ต้องมีรายได้มีอาชีพนั้น ในเมื่อ คงจะมีคนจะจ้างเขาไปรีวิวสินค้าหรือว่าเขาก็เรื่องถ้าเขาไม่ได้ไปขายยาบ้าหรืออะไรก็ไม่ควรจะไปยุ่งกับเขาใช่ไหมครับเขาจะไปออกทีวีจะสัมภาษณ์กี่ช่องจะเป็นในแบบมันก็ชีวิตของเขานะ เขาไม่ได้ทำอะไรที่มันเลวร้ายเลยผมว่ามันดีกว่าคนที่บางคนอ่ะที่อยู่ในตำแหน่งหน้าที่แต่ไม่ทำหน้าที่ ใช่ไหมครับตอนนั้นเป็นพระเนี่ย โอเคถ้าไปทำเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้ที่จะมีคำวิจารณ์ใช่ไหมครับว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยท่านก็เถียงมั่งไม่เถียงมั่งแต่ว่าพอท่านสึกมาแล้วเนี่ย วันนี้คือฆราวาสเต็มตัวนะท่านจะบอกเฮ้ยอะไรว่าคนเพิ่งบวชเรียนมาทำไม
อืม
ปากคอล้อร้ายนี่เอ้า ท่านเป็นคนที่มี ความตรงไปตรงมานะตอนเป็นพระท่านเก็บอารมณ์เพราะว่า สภาพตัวเองเป็นพระใช่ไหมก็ไม่อยากจะเถียงนะแต่วันนี้ท่านสึกมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็พูดอะไรก็ได้เพราะท่านคือคนธรรมดาจะไปบอกว่าเอ้ยคนเพิ่งสึกมาแล้วทำไมเป็นคนที่พูดจาแบบนี้ มันไม่เกี่ยวอะไรกันนี่ ครับมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยใช่ไหม นั้นบางทีเราต้องเคารพสิทธิ์ผมบอกว่าเนี่ยแล้วยิ่งมีคนที่บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่พิทักษ์รัฐธรรมนูญนะ
อืม
แต่มีคนที่ฉีกรัฐธรรมนูญเนี่ยทำไมคุณไม่ไปเอาเรื่องเขาอะ แล้วคุณมายุ่งอะไรกับคนที่ไม่ได้ยุ่งกับเขาก็ใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญการเป็นพลเมืองใช่ไหมครับ คุณควรจะต้องเคารพเขาด้วยเขาจะทำอะไรเป็นเรื่องของเขาละ แต่ไอ้คนที่คุณควรจะไปราวีคือคนที่ฉีกรัฐธรรมนูญ คนที่ไม่เคารพรัฐธรรมนูญวันนี้ที่มีประชาชนมาประท้วง ตามสิทธิธรรมนูญก็ไปสลายการชุมนุมเนี่ยทำไมคุณไม่ไปพิทักษ์บ้างล่ะครับ นะคนบอกเนี้ยประชาชนใช้สิทธิ์ใช่ไหมว่า ประเทศนี้ปกครองในระบอบประชาธิปไตยใช่ไหมครับ มันควรที่ต้องการเสียงของประชาชนมันเป็นใหญ่เพราะว่าประชาธิปไตยประชาคือประชาชนธิปไตยคืออำนาจทั้งอำนาจของประชาชน วันนี้ประชาชนไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล นั้นประชาชนก็ออกไปประท้วงก็ควรจะต้องทำได้ ไม่ควรจะมีใครมาสกัดขัดขวาง ใช่ไหมครับอันนี้คุณควรจะต้องไปประท้วงกันมากกว่าไปทักท้วงมากกว่าเพราะคุณเป็นนายกสมาคมพิทักษ์รัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นคุณต้องใครก็แล้วแต่ที่ขัดรัฐธรรมนูญคุณก็ต้องไปต่อต้านไม่ควรจะมาทำแบบนี้งั้นผมเลยมองว่าตกลงคุณ บทบาทคุณคืออะไรกันแน่ใช่ไหมครับและอย่างมหาไพรวัลย์เนี่ยนะครับ นะวันนี้เป็นฆราวาสโดยสมบูรณ์แบบ 100% นะเขาจะทำอะไรก็ได้ตราบใดที่ไม่ได้ผิดกฎหมายนะ แต่ถ้าไปทำผิดกฎหมายนี่มันก็เป็นเรื่องของ หน่วยงานรัฐใช่ไหมครับก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่ต้องดำเนินคดีแต่ถ้าเขาทำมาหากินเนี่ย ไม่ได้เอาอย่างคุณพิมรี่พายเนี่ยเขาเป็นแม่ค้าเขาจะขายของกันเลยเขาไม่ขายยาบ้าเนี่ยเขาทำแล้วก็ทำไปเขามีการตลาดเขาแจกของ มันก็ไม่ควรจะไปยุ่งกับเขา แต่ไอ้เรื่องที่มันควรจะยุ่งเนี่ยคุณไม่ไปยุ่ง แต่เรื่องที่เป็นเรื่องของชาวบ้านคุณไปยุ่งอะไรผมอยากใช้คำแรงกว่านี้นะแต่ก็เกรงใจพวกคุณนะที่บอกเฮ้ยถ้าคุณมีปัญหามาเจอผมดีกว่า <laughs> ชาวบ้านกับชาวบ้านผมชอบนะถ้าคุณอยากทะเลาะนะผมยินดีเลยนะแต่ว่าเฮ้ยคนบางคนเนี่ยเขาไม่ควรจะให้เขามีชีวิต ที่เป็นปกติสุขได้แล้ว ผมอยากให้คุณมาช่วยกันเนี่ยในฐานะประชาชนด้วยกันนะ คนที่แม่งทำร้ายประชาชนคนที่ไม่รักษาสัญญาใช่ไหมคนที่ทรยศปิ้นป้อนนักการเมืองที่แม่งตบัดสัตว์ใช่ไหมข้าราชการที่แม่งไม่ดูแลไม่ทำหน้าที่เนี่ย คนเหล่านี้ต่างหากที่พวกคุณช่วยกันต้องช่วยกันต่อต้านช่วยกัน อะไรนะต้องช่วยกันโจมตีอย่างเงี้ยแต่นี่คุณมาเล่นกับคนธรรมดาผมว่ามันไม่ใช่นี่ก็ไม่เข้าท่าแล้ว
พี่มาร์คมองว่า ในอนาคตอะถ้ายังจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะคิดว่าทางด้านของ ทิดไพรวัลย์เนี่ยจะถึงขั้นกับแบบต้องเอาเรื่องเอาราวกันเป็นคดีความไหมคะมองอย่างนั้นไหม
หมายถึงไงนะปฏิเสียงมันหายครับ
หมายถึงว่า
หมายถึงทิดไพรวัลย์จะทำไมนะครับ
ถ้ายังคงมีประเด็นแบบว่า มีประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ถึงกันอย่างเงี้ยเรื่อยๆเนี่ยมีโอกาสไหมคะที่แบบทิดไพรวัลย์เนี่ยอาจจะต้องแบบทำให้แบบเป็นคดีความขึ้นมาแบบ หมิ่นประมาททำให้เสียชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างหนึ่งเนี่ยกลายแบบตั้งแต่ที่สึกเป็นฆราวาสมาถือว่าเป็นกลายเป็นคนดังโซเชียลไปแล้วตอนนี้
เพราะผมเดานะ คือถ้าเกิดมันเกินเลยนะผมว่าจริงๆแล้วท่านทิดไพรวัลย์ก็นักเลงนะด่ามาด่ากลับไม่โกงใช่ไหมครับนะแต่ถ้ามันเยอะเกินนะบางทีท่านอาจจะรำคาญนะครับ นะก็อาจจะมันก็มีสิทธินะถ้าเกิดไปละเมิดเขามากๆใช่ไหมเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะบางทีถ้าเกิดการโต้เถียงกันบนสังคมออนไลน์เนี่ย สำหรับคนบางคนเนี่ยอาจจะอาศัยช่วงนี้ในการโหน อยากจะมีชื่อเสียงใช่ไหมตอนนี้ต้องยอมรับทิดไพรวัลย์นี่กระแสแรงมากใช่ไหมครับทั้งกี่คนก็พยายามจะไปโหนท่านใช่ไหมไปเกาะกระแสดังอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งผมว่าบางทีมันก็ไม่ค่อยแมนเท่าไหร่แต่ถ้ามันเป็นละเมิดมากเกินหรือไปโจมตีใส่ร้ายป้ายสีมากเกินไปบางทีการใช้ขั้นตอนทางกฎหมายเนี่ย มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ แต่ผมโดยส่วนตัวผมเชื่อลึกๆนะมหาไพรวัลย์ก็ค่อนข้างนักเลงนะคนที่ใจแบบนี้นะมันหายากนะครับที่ยอมสึกอะคือว่าคนที่บวชมาจนขนาดนี้นะครับและยอมสึกง่ายๆที่ดูนะครับมันไม่ใช่ เรื่องง่ายนะดังนั้นคนจิตใจไม่เด็ดเดี่ยวนะครับ ก็คงไม่ยอมสึกเพราะหลายคนที่สึกมาไม่รู้จะไปทำมาหากินอะไร แต่มหาไพรวัลย์เขาก็เชื่อมั่นในตัวเองว่าเขาถ้ามันบวชแล้วมันมีปัญหาก็ยอมสึก แต่มีพระบางองค์ครับ ที่มีปัญหาแต่ไม่ยอมสึกบางคนสึกไปแล้วก็ยังไม่ยอมรับว่าตัวเองสึกแล้วยังพยายามทำตัวเป็นพระใช่ไหมผมว่าอันนั้นมันน่าเกลียดกว่าเยอะทำไมคุณไม่ไปโจมตีคนเหล่านั้นบ้าง ใช่ไหมครับทำไมคุณมานั่งจับอะไรกับคนนี้ผมก็เลยมองเดี๋ยวว่าไอ้พวกที่โจมตีมหาไพรวัลย์นี่คือแค่จะโหนนะ
อืม
จะเกาะกระแสตีกินไปเรื่อยๆเพราะว่าคนพวกนี้มันผมว่าแทบจะไม่มีราคาเลยในสังคม นะครับไอ้เรื่องที่ทำอะไรเรื่องก็ไม่ได้ไปเป็นโลเป็นพายอะไรเท่าไหร่หรอกใช่ไหมครับ
ค่ะพี่มาร์คอยากมีอะไรอยากจะฝากไปถึงทางด้านของคุณศรีสุวรรณแล้วก็คนที่วิพากษ์วิจารณ์ทิดไพรวัลย์บ้างไหมคะ
ผมว่าวันนี้นะครับนะคือต้องมองด้วยใจที่เป็นกลางว่า คือประเทศเรามันมีปัญหาที่มากมายที่มันซีเรียสนะครับที่ควรจะต้องช่วยกันต่อสู้มากกว่านี้นะครับส่วนเรื่องของทิดไพรวัลย์เนี่ยนะครับเขาไม่ได้ทำตัวมีปัญหาอะไรก็เป็นแค่ประชาชนธรรมดาคนหนึ่งเขาไม่ได้ทำร้ายสังคม เขาไม่ได้โกหกหลอกลวงเขาไม่ได้มีอาชีพที่อะไร ขายหลอกลวงใครใช่ไหมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งแล้วเนี่ยก็ควรจะให้เขาได้ใช้ชีวิตนะครับแต่ถ้าเกิดเขาทำอะไรผิดเนี่ย คุณไม่ต้องมายุ่งหรอกมันควรจะเป็นหน้าที่ของบ้านเมืองเป็นคนจัดการใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าคุณไปเป็นคนเป็นพิพากษาเขาว่าเขาเลวเขาดีเนี่ยใช่ไหมครับมันควรจะเป็นเรื่องของบ้านเมืองเป็นเรื่องของกฎหมายนั้นถ้าเกิดคุณไม่หยุดเนี่ยมันเขาอาจจะเอากฎหมายมาจัดการกับพวกคุณแทนนะครับผมไม่ได้ระบุชื่อใครนะเพราะว่าผมไม่อยากจะไปอ้างชื่อใครแต่ผมพูดในภาพรวมๆแต่ถ้าคนไหนที่มีประเด็นนะอยากจะมีประเด็นกับมาร์คพิทบูลก็ยินดีนะก็ผมยืนยันว่าผมไม่ฟ้อง
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณไม่พอใจที่ผมวิพากษ์วิจารณ์คุณจะด่าผมก็ได้นะ ผมยืนยันตรงนี้ไม่มีฟ้องแต่ว่าถ้าต้องเป็นคนที่มีตัวตนนะ
อืม
คุณจะสามารถวิพากษ์วิจารณ์ที่คุณไม่เห็นด้วยกับความเห็นผมก็ได้นะ คุณพูดไปเลยในพับลิกผมยืนยันตรงนี้เป็นผู้พยานนะไม่มีฟ้องหรอกครับก็เถียงกันนะก็เถียงกันได้แต่ว่าเวลาผมว่ากลับไปก็อย่าฟ้องผมเลย <laughs> ผมเหนื่อยที่จะไปขึ้นศาลไม่อยาก ผมไม่ชอบอะไรที่มันเป็นเรื่องของกฎหมายผมว่า เราใช้จิตสำนึกของความเป็นมนุษย์นำในการคุยกันดีกว่า
แล้วในส่วนของทิดไพรวัลย์ล่ะคะพี่มาร์คอยากจะฝากอะไรไปถึงทางด้านทิดไพวัลย์บ้าง
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจผมว่าจริงๆผมก็รู้สึกเสียดายนะ ที่มหาไพรวัลย์สึกเนี่ยนะเพราะว่าท่านก็เป็นบุคลากรสงฆ์ที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพเป็นหัวสมัยใหม่ซึ่ง พระในประเทศไทยเนี่ยที่มีความรู้มีความสามารถขนาดนี้มันเหลือน้อยเรามีพระมากมายเลย
อืม
แต่พระที่มีคุณภาพนะครับพระที่มีคุณภาพแล้วก็กล้าคิดมีความรู้ในมีหัวก้าวหน้าเนี่ยมันน้อยมาก พระในบ้านเรานี่ส่วนใหญ่ก็พวกเสกของขลังขายทำเป็นพุทธพาณิชย์เนี่ยมีแก้บงแก้บนหรือว่าซื้อหวยพระ อะไรเงี้ยไม่มีกิจของสงฆ์เนี่ยเยอะแยะไป นะครับผมว่าบางทีนะเราสูญเสีย พระรุ่นใหม่ครับซึ่ง มีอะไรสามารถเข้ากับยุคเข้าสมัยได้ดีนะผมว่าถ้าท่านอยู่นะจะเป็นกำลังสำคัญของศาสนาพุทธเอาทุกวันนี้ศาสนาพุทธก็ถูกบุกรุกนะถูกเสือและค่อนข้าง แย่ไปเยอะแล้วนะนั้นผมอยากให้ได้พระแบบนี้เยอะๆเพราะท่านก็ ไม่ได้ทำอะไรเสื่อมเสียเท่าไหร่นะอาจจะเป็นคนที่ตรงๆแล้วก็เป็นคนกล้าพูดกล้าคิดใช่ไหมครับแล้วก็โลกวันนี้นะมันก็ต้องยอมรับว่าสังคมออนไลน์มีบทบาทกับสังคมแล้วท่านก็ใช้สังคมออนไลน์เนี่ยในการเผยแผ่ธรรมะซึ่งทำให้คนมากมายมหาศาลนะ
อืม อืม
จะมีพระกี่องค์นะครับในโลกใบนี้ที่มีคนติดตามเยอะขนาดนี้
ถือเป็นปรากฏการณ์
เวลาท่านออกไลฟ์สดอีกคนดูเป็นแสนน่ะมันจะมีกี่คนทำได้ใช่ไหมพระบางคนเทศแทบตายยังไม่มีคนดูเลยคนที่วัดยังมีไม่ถึง100ก็ยังมีใช่ไหมบางวัดมีพระ5 องค์เองแต่วันนี้มีพระหนุ่ม 2-3 รูปที่ สามารถทำให้คนวัยรุ่นเนี่ยหันมาสนใจเรื่องราวธรรมะผมว่าบางทีน่าจะส่งเสริมนะผมยังเสียดายนะ ที่ท่านสึกไปนะแต่ว่าก็เคารพในการตัดสินใจ แล้วก็เชื่อว่า วันนี้จะเป็นแบบอย่างและเป็นมาตรฐานให้พระบางองค์นะถ้ามันมีปัญหามากเนี่ยนะคุณควรจะทำแบบ ทิดไพรวัลย์เนี่ยนะว่าเฮ้ย
อืม
นะถ้ามันปัญหามากก็สึกคนเราเนี่ยนะจะเป็นคนดีหรือคนเลวนะ อยู่ตรงไหนก็เป็นคนดีได้นะจะไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมีตำแหน่งแห่งหนแล้วคุณถึงจะทำความดีนะคนเราถ้ามันดีเนี่ยอยู่ตรงไหนก็เป็นคนดีไอ้คนที่เฮงซวยเนี่ยอยู่ตรงไหนมันก็เลวนะครับต่อให้คุณมีตำแหน่งใหญ่ขนาดไหนคุณก็เลว ดังนั้นผมอยู่ข้างทิดไพรวัลย์นะ
โอเคค่ะขอบคุณ
เป็นกำลังใจให้ครับอยากให้ทิดไพรวัลย์สู้ๆนะครับอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ
ล่าสุดกลายเป็นดาว TikTok ไปแล้ว
เราเป็นดาว TikTok นะพี่เขาไม่ค่อยได้ตามหรอกนะ
เห็นบอกว่าเห็นบอกว่า
ส่วนใหญ่ถ้าเรียน
มีข่าวบอกว่าลงสี่คลิปลง
นะ
TikTok สี่คลิปคนตามจาก80,000ขึ้นเป็นแสนแล้วนะ
เหรอโอ้โหเห็นไหมเนี่ยดังกว่าพี่มาร์คนะพี่มาร์คเดี๋ยวนี้ยังคนสู้ไม่ได้เลยนะพี่มาร์คยังคนดูติดตามน้อยกว่าใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเนี่ยแบบเนี้ยผมว่ามันจะทำให้สังคมเราเริ่มเข้าใจว่าวันนี้โลกมันเปลี่ยนแล้วนะใช่ไหมครับคนยุคเก่าๆต้องยอมรับในความคิดของคนรุ่นใหม่บ้างใช่ไหมในอดีตพี่มาร์คเนี่ยโอ้โหแม่คนติดตามเยอะเดี๋ยวนี้เห็นไหมครับแม่ค้าออนไลน์หรือว่าพระกลับมีความนิยมมากกว่าเราอีกใช่ไหมฉะนั้น
ล่าสุดคนตามเป็นแสนแล้วนะ
ผมอยากจะเรื่องเหล่านี้นะทำให้คนที่อยู่ในรุ่นเก่าๆเนี่ยต้องหันมาพิจารณาตัวเองแล้วว่า สังคมมันเปลี่ยนแล้วนะคุณจะไม่ปรับตัวกันเลยเหรอคุณจะเอาแบบเดิมๆอย่างนี้เหรอวันนี้ประเทศเพื่อนบ้านเขาไปกันถึงไหนแล้วลาวก็มีรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะเรายังถึงไม่ช่างก็ถึงไม่ช่างเลยใช่ไหมครับดังนั้นผมว่าเราควรจะเปิดโอกาสแล้วก็ต้องรับฟังเปิดใจด้วยจะไปยึดติดกับภาพเดิมๆไม่ได้แล้วไม่ได้ต้องปรับตัวครับ